ความจริงมีเพียงสิ่งเดียวเพียงเรื่องเดียวแค่อย่างเดียวแค่สิ่งเดียวแค่เหตุผลเดียวเธอคนเดียวรู้ไหม สวัสดีค่ะกิฟนะคะวันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนดีดตบกันในเพลงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะของ PinPin นะคะ ก่อนดูนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กิฟกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดนะคะมีปุ่มให้กดด้านล่างนะคะเขียนว่าติดตามนะคะยังไงก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะกิฟจะอัพคลิปใหม่ทุกสัปดาห์เลยนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะก็มี detail ที่ค่อนข้างเยอะพอประมาณนะคะกิฟก็เลยเลือกที่จะใช้ pattern หลักของเพลงนะคะเอามาสอนเพื่อนๆนะคะเอาไว้เล่นกันสนุกๆนะคะผ่อนคลายนะคะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันนะคะโอเคค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะกิฟก็จะสอน pattern ไปพร้อมๆกับการจับคอร์ดเลยนะคะมีคอร์ดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะคะมาเริ่มกันที่คอร์ดแรกนะคะคอร์ด C ค่ะ นิ้วชี้นะคะจับที่สายที่2ช่องที่1นิ้วกลางจับที่สายที่4ช่องที่2แล้วก็นิ้วนางนะคะจับที่สายที่5ช่องที่3นะคะ pattern นะคะจะเป็น ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้กับคอร์ด C นะคะเวลาดึงนะคะเราจะดึงสายที่5 3 2นะคะอย่างนี้นะคะส่วนเวลาเกี่ยวนะคะเราก็จะเกี่ยวแค่3กับ2นะคะ3 4ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบโดยที่ดึงเกี่ยวตบดึง ตบจะเท่ากับ1ห้องนะคะ2นะคะคอร์ด E minor นะคะนิ้วชี้อยู่ที่สายที่5ช่องที่2นิ้วกลางอยู่ที่สายที่4ช่องที่2นะคะ ดึง6 3 2แล้วก็เกี่ยว3 2นะคะ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมานะคะคอร์ด D minor นะคะนิ้วชี้อยู่ที่สายที่1ช่องที่1นิ้วกลางอยู่ที่สายที่3ช่องที่2แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่2ช่องที่3นะคะ ดึง4 3 2เกี่ยว3 2นะคะ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบต่อมาคอร์ด G นะคะนิ้วชี้อยู่ที่สายที่5ช่องที่2นิ้วกลางอยู่ที่สายที่6ช่องที่3แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่3ช่องที่1เอ้ยสายที่1ช่องที่3นะคะดึง6 3 2เกี่ยว3 2นะคะ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด A minor นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 นะคะ ดึง 5 3 2 เกี่ยว 3 2 นะคะ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ต่อมาคอร์ด A7 นะคะ นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 2 นะคะ ดึง 5 3 2 เกี่ยว 3 2 เหมือนเดิมนะคะ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ คอร์ดสุดท้ายนะคะจะเป็นคอร์ด F นะคะ เราจะจับเป็น F major 7 นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 3 นะคะ ดึง 4 3 2 เกี่ยว 3 กับ 2 นะคะ 3 4 ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ มันก็จะมีท่อนที่เล่น 2 คอร์ดใน 1 ห้องนะคะ มันจะเป็น D minor กับ G นะคะ โดยที่คอร์ดแรกนะคะ เราจะเล่นเป็นดึง เกี่ยวตบ พอคอร์ดที่ 2 นะคะ จะเป็นดึง ตบ ส่วนในท่อนฮุกนะคะ ก็จะมีอยู่ท่อนหนึ่งเหมือนกันนะคะนั่นก็คือ E minor กับ A นะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะคะ 3 4 ดึง เกี่ยวตบ เป็นคอร์ด ดึง ตบ มาลองเล่นท่อนฮุกเปล่าๆไปพร้อมๆกันแบบช้าๆดูนะคะ 3 4 ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ เป็นคอร์ดนะคะ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ เป็นคอร์ด ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยวตบ ดึง ตบ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปร้องไปพร้อมๆกันดูนะคะ 3 4 แอบมองมาตั้งนาน แอบคิดอยู่ไกลๆ ก็เธอคือใครที่ทุกคนใฝ่ฝัน แอบยิ้มเมื่อได้เจอ แอบเพ้ออยู่ประจำ ก็เป็นอย่างนั้นในทุกทีเลยเธอ แต่ต้องเก็บมันไว้ ไม่บอกใคร ให้ใครรู้แล้วกัน เหตุผลเดียว ที่มันทำให้ฉันเป็นแบบนั้น ทำไมต้องสงสัย ความจริงมีเพียงสิ่งเดียว เพียงเรื่องเดียว แค่อย่างเดียว แค่สิ่งเดียว แค่เหตุผลเดียว เธอคนเดียวรู้ไหม แต่ว่าฉัน ต้องเก็บคำคำนั้น ไม่กล้าจะบอกมันให้เธอรู้ไปความจริงมีเพียงเท่านี้แค่สิ่งนี้แค่เรื่องนี้แค่อย่างนี้แค่เหตุผลนี้เธอคนนี้รู้ไหม ก็คือรัก ที่อยู่เต็มหัวใจ ฉันต้องเก็บมันไว้ ไม่กล้าจะบอกไปให้เธอรู้สักที ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆร้องผิดบ้างก็ให้อภัยกิฟด้วยนะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกิฟด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ